จำเป็นไหมที่มนุษย์ทุกคนที่เกิดในโลกนี้และทุกๆศาสนาจะต้องเข้าถึงธรรม ถ้ามองถึงความจำเป็นก็จำเป็นนะฮะ ถ้ามองถึงความไม่จำเป็นก็ไม่จำเป็นเราซะเลย เมื่อใดที่ท่านเห็นภัยในวัฏสงสาร มันจะเกิดภาวะจำเป็นอย่างยิ่ง บุคคลผู้เป็นบัณฑิตจะจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องเข้าถึงธรรม จะต้องทราบชัดหลักธรรมของพระศาสดา เพราะมันเป็นกรณีเดียวที่สามารถปิดประตูอบายได้ แต่ถ้าเรายังเพลิดเพลินอยู่ยังหลงอยู่ วิสัยแห่งบัณฑิตยังไม่ปรากฏ ถือว่าไม่จำเป็นอย่างยิ่งนะฮะ มันไม่จำเป็นด้วยความเป็นสภาพธรรมแห่งจิตของท่าน กรณีที่เป็นบัณฑิตแล้ว มันเห็นถึงความจำเป็นและชัดเจนอย่างยิ่งแห่งชีวิตที่ต้องลุยทันที ถ้าไม่ได้ทำได้ในชาตินี้ มันจะหมดโอกาสที่จะทำได้อีก เพราะการเกิดเป็นมนุษย์ ก็ถือว่าเป็นเรื่องยาก การเกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนายากหนักเข้าไปอีก และการได้เกิดเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนาและยังมีโอกาสเล่าเรียนก็ยังยากหนักเข้าไปอีก และเมื่อมีโอกาสเกิดเป็นมนุษย์พบพุทธศาสนาเล่าเรียนไปแล้วจะลงมือปฏิบัติก็ยากหนักเข้าไปอีก ความยากมันมีหลายขั้นตอน ฉะนั้นเมื่อมีโอกาสเกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนา เราจะถือโอกาสนี้เร่งรัดตนเองได้ไหม หรือว่าจะต้องเพลิดเพลินต่อไป ก็แล้วแต่เหตุนะฮะ ไม่มีความจำเป็นสำหรับบุคคลผู้ไม่เห็นภัย บุคคลผู้ควรเห็นภัยและก็จำเป็นอย่างยิ่งคือระดับนักบวช ถ้าท่านเป็นนักบวชอยู่นะฮะ จะหนึ่งพรรษาสองพรรษา ท่านก็ควรที่จะเป็นผู้เห็นภัย และควรที่โฟกัสไปที่การถึงธรรม ถ้าเราไม่สามารถเข้าถึงธรรมชาติแห่งการตรัสรู้ธรรมหรือบรรลุธรรมได้ มันจะเป็นการเกิดมาที่เสียเปล่า พระศาสดายังเคยตรัสไว้ว่าทันโตเศโธมนุสเสสุ บุคคลผู้ฝึกหรือพัฒนาดีแล้วเท่านั้นที่จะเป็นผู้เจริญ เป็นผู้ประเสริฐ ถ้าเราไม่พัฒนาตนให้สามารถเข้าถึงธรรมได้ ก็ไม่ชื่อว่าเป็นผู้ประเสริฐ เกิดเปล่าเสียเปล่าตายเปล่า พระศาสดาให้คำจำกัดว่าโมฆะบุรุษ ท่านอยากเป็นโมฆะบุรุษหรือเป็นบัณฑิตบุรุษ สตรีก็เป็นบัณฑิตสตรีได้ บุรุษที่มีอยู่เป็นอยู่ถ้าไม่ได้ประพฤติธรรมไม่เข้าถึงธรรมจะกลายเป็นโมฆะบุรุษ ผู้เกิดเปล่าเสียเปล่าตายเปล่า ถ้าไม่อยากเกิดเปล่าเสียเปล่าตายเปล่า ธรรมชาติมันมีอยู่เฉพาะหน้าแล้ว นี่หลักธรรมของพระศาสดา แล้วก็เป็นหลักธรรมชนิดเดียวที่จะพาท่านให้เข้าไปสู่ประตูอมตะธรรมได้ ปิดประตูอบายได้ ชอบไหมที่จะปิดประตูอบายได้ หรือชอบที่จะไปทัวร์นรก หรือจะชอบที่ไปทัวร์อบาย สะดวกอย่างนั้นก็ไม่มีใครห้ามท่าน ทำได้ตามอัธยาศัยนะฮะ ถ้าเป็นผู้ที่มีสติปัญญาพอประมาณจะระลึกได้ทันทีว่าควรอย่างยิ่งที่จะกระทำหน้าที่แห่งความเป็นมนุษย์ให้บริบูรณ์ด้วยการเข้าถึงธรรม มนุษย์มีหน้าที่เดียวที่เกิดมาในโลกใบนี้คือการมุ่งไปสู่ประตูอมตะธรรมเข้าถึงธรรม เข้าถึงธรรมชาติแห่งความเป็นมนุษย์สูงสุด ในกรณีที่เกิดมา มีชีวิตอยู่เล่าเรียนอยู่แสวงหาอาชีพอยู่ประกอบอาชีพการงานอยู่ ในที่สุดมีครอบครัวแล้วก็ตาย นั่นมันเป็นธรรมชาติธรรมดาของสัตว์โลก มีโอกาสพัฒนาตนเองจะได้พ้นจากธรรมชาติแห่งสัตว์โลกธรรมดา มีโอกาสก็จงเร่งพัฒนาตนให้สามารถปิดประตูอบายได้ กระทำความบริบูรณ์แห่งความเป็นมนุษย์ให้บริสุทธิ์สูงสุดได้โลกนี้คือแดนอุบัติแห่งทุกข์ การหยั่งเท้าลงสู่ปฐพีคือการเหยียบอยู่บนกองทุกข์ถ้าเหยียบเท้าลงบนแผ่นโลกก็เท่ากับเหยียบบนแผ่นทุกข์ ฉะนั้นเราจะมีโอกาสพัฒนาตนให้พ้นจากแผ่นทุกข์นี้ได้หรือไม่หรือจะกลับมาเหยียบแผ่นทุกข์นี้ต่อไป มีโอกาสก็พัฒนาศักยภาพตนเองนะฮะถ้าเป็นผู้ไม่ประมาทสมควรอย่างยิ่งที่จะพัฒนาตนให้จนกระทั่งถึงเข้าสู่ประตูอมตะธรรมอย่างน้อยพัฒนาตนจนกระทั่งเป็นผู้ปิดประตูอบายได้นั่นถือว่าเป็นผู้ที่ทำหน้าที่แห่งความเป็นมนุษย์ได้บริสุทธิ์บริบูรณ์เบื้องต้น แม้ในที่สุดท่านจะสามารถพัฒนาศักยภาพแห่งความเป็นมนุษย์ให้ไปถึงจุดสูงสุดแห่งความเป็นพระอรหันต์นั่นถือว่าท่านได้ลาภอันประเสริฐยิ่ง ถ้าเกิดเรายังมัวประมาทเพลิดเพลินอยู่เราก็ยังจมกองทุกข์อยู่เป็นเรื่องปกติ ฉะนั้นการที่จะมีชีวิตชนิดที่ต้องเข้าถึงหลักธรรมถือว่าเป็นเรื่องจำเป็นสำหรับบุคคลผู้เห็นภัยถ้าไม่เห็นภัยก็ไม่จำเป็นท่านใช้ชีวิตของท่านได้ปกติตามอัธยาศัยไม่มีใครว่าท่าน